สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอ แอม เอ ไอแอมเอ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ YouTube นะคะ ซึ่ง YouTube นี้หลายๆคนก็อาจจะเคยใช้ หรือเคยเห็นหรือบางคนก็มีช่องของ YouTube ของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่ง YouTube เนี้ยบอกเลยว่าเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่มีคนเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลเยอะเป็นอันดับที่สองนะคะ รองมาจาก Google นะคะ การใช้งาน YouTube หรือการสร้างประโยชน์จาก YouTube มีมากมายนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่า YouTube คือแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ ที่เราสามารถอยากรู้เรื่องอะไร หรือต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราสามารถมาค้นหาใน YouTube ได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการทำอาหารหรือการเรียน หรือ how to ต่างๆ การพัฒนาตัวเอง หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายทุกๆอย่าง มีมากมายให้เราเลือกเสพหรือเลือกดูใน YouTube นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณสามารถอยากรู้อะไรก็ได้ใน YouTube สามารถให้คำตอบคุณได้หมดนะคะ หรือข้อที่สองนะคะ สิ่งที่เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ YouTube นั่นก็คือ ให้ความบันเทิง ทุกวันนี้เราอาจจะสังเกตได้ว่า เฮ้ย ปกติเราการดูละครหรือดูรายการอะไรต่างๆเนี่ย แต่ก่อนเนี้ย เมื่อย้อนไปประมาณ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วเราอาจจะต้องอยู่ตามทีวี ช่องทีวี ต้องรอดูตามเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไร ดูสดอ่ะ อ่า เปิดดูทีวีเราก็ต้องดูตามเวลาที่รายการมันฉายนะ แต่ทุกวันนี้ YouTube รายการต่างๆ เอามาไว้ใน YouTube เราสามารถดูย้อนหลังได้ หลากหลายรายการก็มี channel อยู่ใน YouTube นะคะ ซึ่งก็เป็นรายการเกี่ยวกับความบันเทิงหรือละครต่างๆ เราสามารถค้นดูย้อนหลังได้ใน YouTube เราสามารถดูเวลาไหนก็ได้ เวลาที่เราว่าง จะดูกี่ชั่วโมงก็ได้ ดูทั้งวันก็ยังได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเรานะคะ คือเป็นแหล่งศูนย์รวมความบันเทิงอีกที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วข้อที่สามนะคะ ประโยชน์ของ YouTube YouTube สามารถสร้างรายได้ได้ สร้างรายได้ได้อย่างไร สร้างรายได้จากการทำคลิปวิดีโอโฆษณา โดยที่บริษัทต่างๆ หรือห้างร้านต่างๆ หรือแบรนด์สินค้าต่างๆ ทำคลิปโฆษณาสินค้า แล้วนำมาเผยแพร่ใน YouTube ก็เป็นการเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าหรือสร้างกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่เข้ามาดูใน YouTube สร้างกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้เหมือนกัน เพิ่มยอดขายได้ ทำให้รายได้หรือยอดขายของบริษัทหรือสินค้าเนี่ยเพิ่มจากการทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube แล้วก็ข้อที่สี่นะคะคือการสร้างรายได้จาก YouTube โดยตรง เออเมื่อกี้นี้เราทำคลิปเพื่อให้คนมาเห็นคลิป แล้วก็สนใจสินค้าแล้วสั่งซื้อสินค้า แต่ข้อที่สี่คือการสร้างรายได้จาก YouTube โดยตรงทำอย่างไร เมื่อเรามีช่อง YouTube หรือเป็นสมาชิกที่สามารถสร้างช่อง YouTube ได้ หรือมี Gmail เนี่ยสามารถสร้างช่อง YouTube ได้ คุณจะสามารถสร้างรายได้จาก YouTube โดยตรงได้อย่างไร เมื่อคุณมียอด Subscribe หรือยอดคนติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็มีชั่วโมงการดูคลิป ในช่องของคุณเนี่ย สี่พัน ชั่วโมง คุณจะสามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้ แล้วจะได้เงินอย่างไร ได้เงินจากการที่เราสามารถใส่โฆษณา เปิดใส่โฆษณาในคลิปวิดีโอที่เราทำหรือเราดาวอัปโหลดลงไปใน YouTube ของช่อง YouTube ของเรา เมื่อมีคนกดดูโฆษณา นั่นคือเราได้เงิน เออ เราก็จะได้เงินจากการที่ YouTube โฆษณาอยู่ในคลิปของเรา หรือมีโฆษณาต่างๆที่อยู่ในคลิปของเรา นี่คือเงินจาก YouTube YouTube จ่ายให้เราโดยตรง และข้อที่ห้า นั่นก็คือการสร้างตัวตนหรือการ แนะนำตัวเอง คือพูดง่ายๆทุกวันนี้เราสามารถดังได้ หรือว่าคนธรรมดาสามารถดังได้ชั่วข้ามคืนจากการทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube มีตัวอย่างให้เห็นมากมายค่ะ YouTube คือตัวกลางในการที่ให้คนธรรมดาเนี่ยทำคลิปแนะนำตัวเองหรือสร้างตัวตนตัวเองเนี่ยลงไปใน YouTube แล้วมีคนมาดูแล้วมีคนชอบแล้วมีคนติดตามมีคนแชร์ออกไปทำให้เขาดัง ดังและมีคนสนใจแล้วอาจจะเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอล เป็นยูทูบเบอร์และสามารถสร้างรายได้จากการที่ออกงานอีเวนต์หรือมีการจ้างงานจ้างให้โฆษณาสินค้าหรือให้ถือแบรนด์ต่างๆหรือรายได้อื่นๆจากการออกอีเวนต์อย่างเช่นยกตัวอย่างคนสามารถสร้างตัวตนหรือแนะนำตัวเองได้ผ่าน YouTube ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความสามารถการร้องเพลงการ cover เพลงการแต่งเพลงแต่งเพลงแล้วทำเป็น เอ็ม วี ของตัวเอง คือมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองทำตัวเองแล้วก็มาลงใน YouTube แล้วมีคนดูเยอะมีคนแชร์ไปเยอะดังชั่วข้ามคืนมีหลากหลายศิลปินที่เป็นแบบนี้ดังจาก YouTube นะคะมียอดวิวเป็นร้อยร้อยล้านวิวสองร้อยล้านวิวแล้วก็ดังเพียงแค่ชั่วข้ามคืนแล้วก็กลายเป็นคนดังมีงานคอนเสิร์ต มีเงินเข้ามามากมายนะคะ คือยุคนี้เป็นยุคที่ยุคออนไลน์ยุค สี่จี จริงๆแล้ว อีกต่อไปนี่จะเป็นยุค ห้าจี ยิ่งจะง่ายกว่านี้และรวดเร็วกว่านี้การสื่อสารมันไปถึงทั่วกันทุกพื้นที่นะคะดังนั้นวันนี้ คุณเป็นคนธรรมดาคุณก็สามารถดังได้จากการทำคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ ประโยชน์ของ YouTube ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ประโยชน์ข้อไหนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า หนึ่งคนสามารถใช้ประโยชน์จาก YouTube ได้ทั้งห้าข้อ อยู่ที่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะใช้ประโยชน์ข้อไหน ถ้าเราต้องการข้อมูลอย่างเดียวเราก็แค่เป็นแหล่งข้อมูล แต่ถ้าเราอยากสร้างรายได้จาก YouTube เราสามารถทำข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า แล้วคุณก็จะสามารถสร้างรายได้ มีรายได้หลักแสนหลักล้าน และเปลี่ยนชีวิตคุณได้จาก YouTube ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย